สร้าง นะสิ่งที่จะอำนวยความสะดวกเรียกว่าห้องปลดทุกข์นะโยมนะ ห้องปลดทุกข์นั้นมาวัดถ้าเกิดคนมาร่วมงานฉลองโบสถ์เยอะๆแล้วไม่มีห้องน้ำละโยม เกิดอะไรขึ้น คงจะมาทำบุญแล้วไม่สุขเท่าไหร่นะคงจะทุกข์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราท่านทั้งหลายได้
อืม
นะร่วมทำบุญนะโดยเฉพาะผ้าป่าลอยฟ้าตอนนี้ รอญาติโยมนะที่จะมาช่วยแรงจะได้มีโรคภัยไข้เจ็บ
สวัสดีนะคะเนี่ย วันนี้ก็พา
พยันอันตรายเดินทางไปในที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยสาธุ
เด็กๆมาลอยกระทง ที่วัดปรางค์กู่นะคะ
อ่านี่แหละบุญโยม ทำแล้วสบายใจนะทำแล้วมีความสุข
สวยงามมาก
จับมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟน ควงแขนพ่อตาแม่ยายเข้ามาที่วัดปรางกู่มาเอาบุญกัน นะพระได้แต่เป็นผู้ชี้ทางออกบอกทางดี
ป้าเป็ด
ให้ญาติโยมได้
ไหนไหนไอ้กระทงของน้องแซนอยู่ไหน
ทำแล้วมีความสุขวันนี้ไม่ได้เอามือไปตบตีใครเรียกว่า
เอาออกจากถุงนี่แหละลูกมา ไป
เอามือมาทำบุญมาต่อแบงค์ต่อบุญนี่ก็ถือว่าเราไม่ทำผิดศีลโยม
ใส่รองเท้ามาด้วยเหรอได้
นะ ลอยกระทงเสร็จแล้วอย่าลืมลงมาทำบุญพระป่าลอยฟ้าสร้างห้องปลดทุกข์ จำนวนยี่สิบเอ็ดห้องโยม
รูปให้อันนาบุมเนี่ยนะ สวยงามมากเลยนะคะไฟนี่
โอ้โปรโมชั่นนี้ ตั้งใจจะฉันกาแฟได้โอวัลติน <laughs> เอ๊ะตาบอดสีหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ฉันโอวัลตินไปแล้ว จะรับกาแฟเอ้าได้โอวัลตินอีก นะก็มีรถญาติโยมเข้ามาพื้นที่จอดรถอาจจะไม่กว้างโยมนะก็สามารถหาที่จอด ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้
สวยงามมากเลย
ต้องขออภัยว่าปีนี้ไม่ได้ประดับไฟมากมายเพราะว่า นะงานเราเป็นงานรองนะงานที่จะมาบอกบุญ
ถ่ายวิดีโอนะคะ สวยงามมากค่ะ
นะงานฉลองโบสถ์ตอนนี้ลูกนิมิตตั้งเอาไว้โยม
เจ๊ เข้าไปอยู่ในอ่า YouTube หนูหน่อยนะ
นะ มีมีด
ได
นะให้ท่านได้ดูนะว่าบูชาลูกนิมิตจะได้มีดเป็นที่ระลึก
้
เป็นเกียรติแห่งคุณงามความดีให้เราได้ระลึกถึง นะสิ่งที่เราได้สร้างสิ่งที่เราได้ทำ นะแล้วก็มีชื่อของเราชัดเจนในมีด นั้นท่านใด จะมาจอง ธรวัตโกวัฏวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาภวตุสัพพมังคลัง
อ่า หนูลอยแล้วบอก
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา สัพพสังฆานุภาเวนะ
ย้อนแสง เออนี่ยืนตรงนี้นี่
เอาตามความสะดวกอาจจะมา